สาธุนะโมนมัสการแม่แห่งมือข้าพระเจ้าวัตถุจงบังเกิดมีตาสาภาควโตพระรุนดุงเรืองราชสามีเป็นจอมมิ่งโมรีเลิศโลอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสารหะชังอโศกคือกงกรรมสารโทโอ หมู่เวนในยนิกรก็กระเสมโศกสโมสรสำราญ รื่น นิบังก็แช่มเชิญโสมนัสปรีดาศักกัญญายาสัจธรรมา เป็นที่ลำลึกสามนึกแห่งข้าพระเจ้าจะขอ น้อมกล่าวประนมกรนมัสการไหว้ พระนวโรกุดรทั้งเก้าสิ่งคือพระนิพพานหนึ่งนี่แหละเป็นยอดยิ่งปริโยสารอาจจะนำท่านในพ้นภัยจากกันดารเดือดร้อนโดยกระโมดมหานิกรอันแสนโศกกระเสมโศกปราศจากภัยอย่าได้มีทุกข์เข้ามาหนองแผ้วพานาหนึ่งข้าพระเจ้า จะขอน้อมเกล้าประนมกรนมัสการไหว้ คุณพระสงฆ์ผู้ทรงนอนเนื้อเชื้อชินวงศ์พุทโธ ก็สยอมเปรมปีนปากฏอภิญญาเครื่องอริยะของสองพี่จะทรงสร้างไปในทางบรรพชาการก็พร้อมเสร็จพ่อนาคเอ๋ยในตอนเช้ารุ่งของวันพรุ่งนี้แล้วพ่อก็จะได้เป็นพนอเนื้อสร้อยสันเพชรผู้ทรงญาณในทางสร้างพระบารมีเจ้านาคก็จะได้ครองศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของพระชินสี พระสิโน รสสิ่งใดจะกำหนดซะให้จงดีเออพ่อนาคเอ๋ยพ่อจงเอียสดปราสาทคือหูของพ่ออุปมานอุปไมยเปรียบน่าเสมือนหนึ่งราชพานทองหันมาทางนี้มาฟังพุทธภาษิตแบบตำนานโบราณตามที่มอง จะกล่าวต่อไปนี้ก็จะกล่าวใครนาคมาเกิดบอกกำเนิดคือใครคันทั้งห้าอะไรใครถึงมาตบแต่งอย่างนี้ข้าพระเจ้า จะหยิบยกบาลีคัมภีร์พราหมณ์นำให้พ่อนาคทราบ ก็นับตั้งแต่บัดนี้ จะนักนั่งตามสบายนะลูกนะเอามือลงนางรำพร้อมหรือยังจ้า
เยอะเยอะมากสามคน เขาเตรียมพร้อมแล้ว